ตรงไปเลย
น้อยตังไปเลยตัง เอ้ย น้อยอันนี้ว่าดอนไปต่างน้อยนี่ นับหนัก กำนั่นใจแกเจิญมางานปีใหม่จังหวะ นูก้อยนู เออไปตามต่างเล่ที่ว่าว่าดอนไปต่างน้อย เออ นูโหลกไอ้ร้อยนู ก้าวไปเล่ว่า โหลกไอ้ร้อยนี่ อยู่เหมือนต้นเปล่าเลยใบเหมือนใบเปล่า โลกไอ้ร้อยนอได้ไหมวะพี่น้องนี่ ถ้านอได้เดี๋ยวพี่ล่วงจงว่าด้านก้าครับ อ่ากลับจากงานปีใหม่ก้องกำนั่นจ้อยแล้วก็พี่ล่วงจงคอยมากวัน ไหวตรงนี้ก่อน ไปตามเบานู่เล่ที่ ไม่ได้ดิคำแล้วดิ ไอ้นี่คอยเหมาลูกจากนี่ คำได้ดิกับป่านี่โอ้ น้อยไปต่างน้อยกันแน่วะนี่ เด่น
เฮ้ยลาวอะไรหรอ
นี่ทำไมเลยอัน
ผมเก็บยอดก้ามมาป้าไป
โดไว้ไปบ้านวัวดอนนู่น
วัวดอนวัวดอน
น้ำหนักอันบ้านกำนั่นใจอัน
น้ำหนัก โอ้ โอ้กำนันใจที่เขาจะน่าในเก้าดาวปีใหม่เนาะ
อันเลยเลี้ยวไปต่างน้อยเดี๋ยว
โอ้แต่ตอนนี้ไปอนุก็
มันกำนั่นใจแกเชิญมาเลยนี่
โอ้ฮันเนาะ
มัน
แล้วต้นมาได้ต่างนี้มา ลงมั่วไม่แล้ว
โอ้
โดต้องไปต่างโด
โอ้กลับต่างนู้
เออ
โอ้
อ่ะมา
ย่ำแล้วกันนี่ แล้วไหนไปต่างไหนช่วยแหน่ที่
นู่ไป แต่ตอนนี้นะโอ้นี่เหลืออะไรมาจังหูเม็ดโอ้ป่าจ้าดมาเรียบร้อย ไอ้ตอนนี้นะนี่ตึงจงไปตรงนี้นะ นี่ตรงไปปั๊บนะจักประมาณร้อยเมตรตัวเหลียวกว่า
อ่า
ตัวเหลียวกว่าไปจัก ช่องร้อยเมตรได้จักช่องร้อยเมตรเหลียวกว่าไปจักช่องร้อยเมตรนะ
อ่าเลี้ยวกว่าตรงรอยเมตร
อ่าช่องร้อยเมตรตึงการนี้ตัวเหลียวใจ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
อ่าเหลียวใจตรงใจอันมันมีร้านขายนมหวานอยู่เลยต้นสังเกตร้านขายนมหวาน
อ่าอ่าจำได้ร้านใกล้นม
มันจะมีร้านขายนมหวาน
นมหวาน
หม้อเกี้ยวๆเลยมันจะมีหม้อเกี้ยวหม้อเกี้ยวๆแบบเนี้ยอ่ามีร้านขายนมหวานพอเหลียวใจไปได้สัก
อ่า อ๋อหมอเกี้ยวอ่าหมอเกี้ยว
สักห้าสิบเมตรได้ ตัวเหลียวกว่าสักเตียน
อ่าเลี้ยวกว่าเลี้ยวกว่าที่ก่อน
อ่า อ่าเหลียวกว่าเตียนพอเหลียวกว่าสักเตียนปั๊บเนี่ย มันมีล่าอยู่เลย
มีมีล่าอ่ามีล่ามีล่ามีล่า
มันมีล่ามีล่ามีล่าอยู่ใจน้นเลยอ่ามีล่าอยู่ใจน้นตึงอันนี้
อ่า
ตุนลงไปอย่างนั้นแล้วมันมีจ้อยอยู่เลยข้างล่างมันมีจ้อยแล้วตุนตรงไป
อ๋อมีจ้อย อ่า รถรถรุ่นไปได้ไหมรถรุ่นไปได้ไหมจอยอัน
ไปได้ไปปึ๊ด
ไปได้นะอ่า
ครับอ่าปองก้างปองวิ่งอยู่โยครับ
อ๋ออ่า
อ่าพอว่าไปต่างจ้อยนั้นผมว่าไปได้น่าจักอกเจ็ดร้อยเมตรได้นะ
อ่าเราเจ็ดร้อยเมตร
ตุนเลี้ยวใจนักที่ก่อน
โอ้เลี้ยวใจเลี้ยวใจที่ก่อน
อ่าตุนเลี้ยวใจนักที่เห็นปั๊บเลยตึงการนี้ พอเลี้ยวใจที่ปั๊บมัน ตัวนักลงกว่าที่ก่อน
อ๋อหักลงกว่าอ่า
อ่าลงกว่าที่ครับเอ้ามันจะมีป่าจากเลย
อ๋ออ่ามีป่าจากอ่ามีป่าเอออ่า
มันจะผ่านป่าจากต่างๆต่างกว่าเลยแต่สังเกตเลยอ่าป่าจากต่างๆต่างกว่าเลยสู้
ต่างไกลต่างกว่า
อ่ามันมันมีโรงเกี้ยวน้ำตาลอยู่เลยตรงนั้นอ่าสังเกตเป็นโรงเกี้ยวน้ำตาล
อ๋อลูกเกี้ยวน้ำตาลอ่าจำได้จำได้จำได้
หักทรายตีก่อนทีนี้หักทราย
อ๋อ
ลงทรายตีก่อน
นี่ ปันนี้ว่า
ปัดเวลา
เด่นไปจ้องล่วงตีดิ
แล้วผมเก็บหยอดข้ามไปแต่นานที่นี้
อ่ะหยดก้ามมาตั้งไว้ตั้งก่อยก่อยมาเอาไปจ้องล่วงตีเดี๋ยว เดี๋ยวล่วงก่อยอาจจะกวดไป ไปจ้องล่วงตีที่เด็กกำแล้วนี่นุ้งก็รอนุ้งไม่ใจจอย
อันเนอะ
กำนั่นใจแกดาวเลย
ตึงตึงตึงการนี้ตึงตะกวดนะ
จัดไอ้กวดนึงเอาตาเออเอาเอา
เออโอเคเอาได้กันนั้นกับนั้นกันหยอดข้ามไปปักเก็บเหลากันนั้นนะ
ไม่ต้องมา
อ่าเอาตึงการเดี๋ยว
เนเนตั้ง
อ่าได้ได้กันนั้น
เนตั้งเนตั้ง
โอ้ไรตุกมาได้เลยไหม
เออแรงงานนี่ตาล้วนแล้วนี่ ดีดีนี่ตาเติมตาไม่ตาที่ให้เลยแก็บแก็บตะกิดได้
อืม อ่าไปเลยลูกตรงไปเลยตรงไปก่อนเลยอ่าตรงไปเลยตรงไปเลยล่วง
ได้ต่างไร ต่างไหน
ตรงไปเลยตรงไปก่อนเลยตรงไปก่อนเลย ล่วงล่วงล่วงตรงไปเลยตรงไปเลยล่วง
น้อยต่าง
ตรงไปเลย
ต่างไหน
ตรงไปเลย
โอ้ต่างไหน ต่างไหนอ่ะดิ
ตรงไปตาตรงไปตา
โอ้